ถือว่า น้ำหลายพอสมควรเลยพี่น้องเลย <laughs> เขียดก็มีกบก็มี
เขียดดิค่ะ ครั้งละเช้าเขียดนี่เขียดหน้าเช้าพัน เช้าพัน ได้แต่เช้า
อ่ะสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ก็บ่าวอึ่งเขยภูไทก็ได้เดินทางมาฮอด อ่าเมืองจำพอนเนาะหรือว่าแกงกอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศอ่าทางเมืองแกงกอกหรือเมืองจำพอนให้พี่น้องชม ตามเส้นทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้อง ไปรับชมบรรยากาศ อยู่ เมืองแกงกอกนำกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็มันเอกลักษณ์ทางแกงกอกเด้อพี่น้องนี่เราสิเห็นอ่า ที่เพิ่นเฮ็ดอันหม้องวงเวียนแล้วก็มีอันรูปปั้นที่ว่ามีกอกยาเนาะพี่น้องแล้วก็มีแคนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิ ถ่ายบรรยากาศตามเส้นทางเพราะว่าเรายังสิเดินทางไป อ่าวัดเก่าตาแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางเราสิไปเนาะก็เลยถ่ายบรรยากาศอยู่แกงกอกให้พี่น้องชมนำกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง
ฮะ สบายดีทุกคนเนาะตอนนี้กาบ่าวอึ่งเขยภูไทกา ได้เดินทางมาฮอดเส้นทางสิไปวัดเก่าตาแล้วเนาะ เฮาก็อยู่ที่เมืองจำพอนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาถ่ายบรรยากาศเนาะ เส้นทางที่เฮาสิไปวัดเก่าตาแล้วเนาะ อันนี้ก็แม่น สะพานที่เฮาสิไปวัดเก่าตาแล้วพี่น้องก็เลยมาถ่ายบรรยากาศอัน ตอนน้ำไหลเนาะพี่น้อง น้ำนี่ก็ไหลๆพี่น้องนี่ น่าสิเป็นอ่า ช่วง ฝนตกวันกี้นี้เนาะพี่น้องวางพายุเขาเนาะ น้ำหลายหลายพี่น้องเลยนี่ กับครัวนี่ก็ยังอีกประมาณวางเม็ดนี่เนาะ ประมาณเม็ดกว่าๆนี่แหละพี่น้องกะสิท่วมแล้วพี่น้องครัวนี่ ถือว่า น้ำหลายพอสมควรเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวสิไปถ่ายอันบรรยากาศอันพี่น้อง ทางเมืองแกงกอกนะพี่น้องเพิ่นตึกสลุงเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศกัน เฮาสิพาพี่น้องไปชมวัดเก่าตาแล้วเนาะวัดเก่าตาแล้วเนี่ยก็เป็นวัดที่ อ่าเก่าแก่เนาะสมัยตะเข้าตะกี้สมัย อ่าข้าวสงครามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวัดที่บ่ได้บ่ถือระเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปชมนำกัน หมานบ่ยาย
มานมานมา
โอ้ขึ้นหรือบ่น้ำนี่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วบ่
เออ
โอ้ อ่ามาในนี้เนาะนี่เนาะ
มาใหม่ยักษ์โอ้
อืม ป้ายังไม่เฒ่าชั่วร้ายถึงเนี่ย
แล้วก็บอกได้
เออ ป้ากระบอก หน้าพี่น้องป้าเนี่ย
ก็บอกน้อย
มันมันอยากคล้ายๆคือปลาซิวเนาะ
อืม
เออ บาทละกำเนาะ
อืมได้อยู่
เออ
ฮักกะมาฮักกะมาฮักกะมา
ฮักกะมาบ่ เจ้าเจ้า เส้นทางนี่แม่นเส้นทางนะสิไปวัดเก่าตาแล้วแม่นบ่ โอ้ อันยังบ่ไกลเนาะจากวัดตาแล้วเนาะ
เราใกล้ไปไหน
โดยโดยโดย
ฝากองค์การเรียนไปพุ่น
โดยโดย ถือว่าน้ำลายดีได้พี่น้องนี่ ถามมันแม่เฒ่าเพิ่นว่า น้ำมันอยู่แล้ว ช่วงนี้เนาะ น้ำมาแต่ใส่กระดักกระดาษ โอ้ทางเพิ่นก็ตึกอยู่กับสูง ไปพี่น้องฮะก็จะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ อยู่ที่วัดเก่าตาแล้วต่อเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิตอนนี้เฮาก็อยู่ น่าจะเป็นเมืองหยังวะ เมืองจำพอนบ่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่วัดเก่าตาแล้วเนาะ น้ำก็ไหลเลยพี่น้อง อ๋อเป็นไงพี่น้อง น้ำนี่สองสองฝากข้างนี่ ข้างซ้ายข้างขวานี่น้ำไหลนี่นี่ กกตาแหน่กระปลูกเป็นระบบระเบียบอย่างดีเลยพี่น้อง โอ้โห น้ำนี่จะมาแต่ทางใดพี่น้องเลย ท่วมที่ท่วมแดนเบิดแถว ถ่ายบรรยากาศตามเส้นทางให้พี่น้องชม ทางนี้เขาจะตึกสลุงเลยนี่ เดี๋ยวมาถ่ายกันด้วยพี่น้อง โอ้ทางนี้ตึกสลุงเนาะนี่ ก็น้ำคือลายแท้ โอ้ตอนรีวะเนี่ย เออ
ไปบ้านได้เงินได้
สิไปวัดเก่าตาแล้ว ก็น้ำลายลีเนาะ
แม่
น้ำนี่มันไหลออกมาแต่ซุยบ่บนเดียวกันนี่เออ
เซ่ ไหลออกมาแต่เซ่มันมาทางเชียงชุม
อืม
มันก็มาทางนี้มันมันก็ออกแต่เซ่มันก็เข้านี่
อืมอืม อันยังบอกไกลไปได้แล้วว่าอันหนึ่งวัดเก่าตาแล้วจากนี้ไปนี่
หกลัก
บอกไกลไปได้เนาะ
แม่
อืมอืม ขอบใจเด้อ
โดย
ไปพี่น้องฮะก็จะพาพี่น้องเดินทางต่อเนาะ พาบรรยากาศพี่น้อง เออพ่อค้าไก่นี่เนาะ ที่แถวพี่กระท่วมพี่น้อง อ้าวบ้านนี้เขาก็จะเข้าสู่บ้านโนนวิไลวันเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสู่ขอบเขตบ้านโนนวิไลวันเนาะ เอาพี่น้องถ้าผู้ใดเนาะที่ว่ากายมาทางบ้านโนนวิไลวันนี่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าอาจสิไปบ่ได้เด้อพี่น้องหรือว่าเพิ่นมีเส้นทางไปอีกเส้นหนึ่งเนาะนี่ น้ำ ท่วมทางเบิดเลยพี่น้องนี่ วัดโนนวิไลนี่เมืองจำพรบ้านโนนวิไลเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ทางเส้นเข้าบ้านโนนวิไลวันเนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องนี่ น้ำนี่ ตัดทาง เรียบร้อยเบิด บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าเส้นได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองจำพรนี่ ก็ถือว่า บ่มีทางเข้าพี่น้องหรือว่าอาจเพิ่นสิมีทางอื่นก็มีเนาะ อ่ะ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องอยู่เมืองจำพรเนาะ อ่ะพี่น้องฮะก็สิค่อยๆถ่ายบรรยากาศตามเส้นทาง สิไปวัดเก่าตาแล้วให้พี่น้องชมนำกันเนาะ แถวนี้ท่วมเบิดน้ำนี่เนาะ ขายมักสลีวะ ขายไหนได้กล้วยไหมเท่า
หกหน่วยสิบ
ฮะหกหน่วยสิบเอาให้นะ
เอาเท่าไหร่
เอาหกหน่วยนะ หน่วยสิบพัน
ยังจะได้อีก ได้
ฮะ พี่น้องเฮาก็ถามแม่ค้าผู้เพิ่นขายกล้วยขายอันมักสลีเนาะ เพิ่นก็ว่ายังบ่ไกลพี่น้องไกลสิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องชมไปนำเนาะพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศก็ เป็นตาถ่ายแต่พี่น้องเลยพอดีถือช่วงอ่าน้ำน้ำไหลพี่น้องเนาะ นี่ โอ้คักอีหลีพี่น้อง โอ้หมานอยู่บ่พ่อใหญ่ <laughs> ก็ถือว่าน้ำมันท่วมหลายเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ เส้นทางสิเข้าวัดเก่าตาแล้วมันบ่ท่วมบ่นี่เนาะ อืม นี่นะนี่ โอ้น้ำสิหลายอยู่เนาะ เฮ้ย อ่ะทางพี่น้องเพิ่นมาตึกสลุงพี่น้อง
ไปไปเจอกันพ้นพ้นแล้วแนวกินได้แล้ว
ที่ว่ามีปลาพานะ
มีแตะปลากันล้นแดง
เออกะกะบ่ได้ใกล้กันอีกหรอวะ
ก็บ่ได้ไกล
เออ
อ่ามากับประมาณสอง
อ่าเจ้าคือหมานถึงมึงเรื่องอ่ะ
ไอ้ถามแน่เจ้ามาแต่ไสเจ้าบ่ฮู้
ก็มาแต่เมืองอะเมืองไซบุทอง
นั่นบ่
แม่นมาแต่พูนบ้านท่าพู บ้านแคมแม่น้ำโขงพูนแหละ
น้ำบ่เว้าแล้วเนาะ
แม่นน้ำลายช่วง
แต่อยู่พี่ก็ยังลายเหรอ
<laughs> อยู่พี่มาเบิ่งเบิ่งอยู่พุ่นมาเบิ่งอยู่พี่บัดแห้งแห้งกลัวกลัวอยู่พุ่นได้นี่นะ
ว่ากลัวอยู่พูดอีกแล้ว
แม่นน้ำคลองกับแม่นอยู่มันขึ้นอยู่มันน่ะบ่ท่วมแนวนี้ พี่พี่มันท่วมเบิด
บ้านเลยลืมเลยวันนี้บ่คือบ้านนี่ โอ้ยไปอยู่กับ น้ำมันก็จะไปโน่น้ำมันตั้งในกอไผ่มันติ้งเลยเงาน่ะ
ไอ้มิดได้บื้นบ่ตุกมันก็
ได้ ตื้นน้ำ
โอ้ได้เทื่อละบาทเทื่อละบาทมันก็
ว่านี่หลายๆกว่านี้
ได้เทื่อละถ้วยเทื่อละถ้วยเนาะ เออ
ได้ก็บ่ได้เคยเคย
นี่เนี่ยพี่น้อง
ได้ที่
ส่วนส่วนหลายมันปลาหยังก่อนเนี่ยนะ เป็น อยากคล้าย
อ้อยมันก็ตั้งคนเจี๊ยนี่สมพักกับแก้แทนเจ้าวะ
อยากคล้ายๆคือปลาซิวเนาะ
ยังก็
อยากคล้ายๆคือปลาซิวเนาะ เบิ่งเด้อขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ้งโลดไอ้ เบิ้งได้เอามือแล้วมันบ่มีอันนี้ฮะ
เอาเมื่อเทื่อหนึ่งเด้อบ่
เมื่อแล้วลูกสาวเอามือ
เออ คือปลาซิวเนาะบ่แม่น
บ่ปะกุปะกระโบกปะกุ่มปะกระบอก
ปลาหยังก็ เออ อืมอืม
เต็มแล้วเต็มฟองหนึ่งแล้ว อ่า ไปสามวันนี้แล้ว
ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเด้อเด้ฮะ
มันลำบาก
อ้าพี่น้องมาเบิ่งมุมสูง มุมสูงขัวสะพานนี่ เนี่ยคุก โอ้น้ำมาใช้กระดอกใช้หลาย โอ้ย พี่น้องเปิดไปมาแต่ตุกสลุงเล่น โอ้ฮักหากะไปบ่
เออ
โอ้เราว่าเราว่าได้เต็มของแล้วพากันเมื่อแหล้วเนาะ เออหากะมา แน่พี่น้องน้ำกระดักกระดอก โอ้ยพี่ตั้งพี่น้ำ นี่ทุกหม่องทุกบอนพี่น้อง โอ้ พี่น้องตึกสลุงผู้ลายกะลายอะไรพี่น้องผู้ ผู้อ๋อพี่ตะมวนเลยด้วยน้อยนะ โอ้ยนะ นั่น พี่น้องยังตึกสลุง เป็นคนคนถ่ายบรรยากาศก่อน อ่าผม ด้านลุ่มผู้พี่น้อง ตึกสลุงแล้ว น้ำจะมาแต่แซ่กระดอกกระเดียพี่น้อง อืมน้ำลายเนาะ กลับบ่วันนี้
กลับแล้วมันบ่ได้
ทางนักเรียนก็ได้บาทละถ้วยบาทละถ้วยทั้งผู้ ลุ่มทั้งผู้ พี่น้องมันกลับแล้ว โอ้ ด้านลุ่มกับพี่น้องยังตึกอยู่ จากนี้ไปวัดเกาตาแล้วบัวไกลเหรอ เออเจ้าน้อยก็ฮอดวะเนี่ย เด้อเด้อเด้อ อื มันแน่บ่มันแน่เนาะ บาทได้บาทบ่ โอ้น้ำมาแต่ใช้กระดอกกระเดียนี่เนาะ ว่ามีแต่น้ำคลองหลายบ่แม่นเนาะ ขึ้นโคกไปแห้งหลายกว่าน้ำคลองบาทนี่ เบิ่งตายหมอหำน้อยนี่ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่หำ ได้น้อยหนึ่ง มาถึงหมดเลยฮะกลับมา กำลังมาเออ มาเบิ่งมาเบิ่งปลาหนองทรายเป็นก่อน เออนี่เด้อพี่น้อง เขาเอิ้นปลาหยังหำนี่ ปลาขาว เออ เด้อพี่น้อง อืมอืม เอาถูกตึก อืม อ้าวยกมือดูหำ ถึกแล้วบ่ ยกมือดูจักบาทหำ ถือว่าซำ อืด โอ้ได้อยู่เด้นะ อืม ได้อยู่ได้อยู่
เจ้าเลี้ยงเนาะ
มาเบิ่งแม่ขาเศร้าขายก่อนพี่น้องตามเส้นทางเพิ่นขายหยัง
ทำไมไหลนะทงขึ้นมา มันไหลแล้วนะครบครบ ครบหน่อไม้มันไหล
โอ้ปลาเนาะ
ยาน คือช่างอาหารหนูนะ หนูหนูซีหนูตะเภา
งามเนาะหนูนี่เนาะ
แม่น
ขายตัวไหนไดนี่
ตรงแปดสิบคูณแสนหา
คู่หนึ่งแสนห้า
คูหนึ่งแสนหา
ใหญ่คือนี่บ่บัดมันใหญ่ใหญ่นะ
ทำนี่แข็ง
ลูกมันนะ
อันนี้ลูกมันได้สองผิด
เออลูกมันบ่นี่คันคันใหญ่เลยใหญ่กว่านี้
แม่น
แต่สมมุติเอาซื้อเมื่อเลี้ยงได้มันสิได้ลูกได้เต้าอยู่บ่
ได้เอาตัวผู้ตัวแม่ได้
ตัวแม่จะกับตัวแม่ตัวผู้
แม่นยังได้แนวกินมันน่ะ
หัวอาหารหมูแล้วก็หญ้านี่หญ้านี่กิน ดอกก็เอาให้
คู่หนึ่งแสนแสนห้าสิบพัน
แม่น
ปลาคอได้นี่ปลาคอว่ะ
อืม
ห้าสิบ
เขียด
ได้แอ่ง
ปลาดุก
มีแต่มีแต่ปลาตอนเนาะ
ห้าสิบหก
มีแต่ปลาตอนปลาลี ปลากบเขียด
สามสิบห้าก็ได้ปลาดุก
อันนี้ก็กบเขียดด้วยกัน
ตัวอย่างบ่
อันนี้บักเขียบหนังบ่
ขึ้นนางมด
กองไหนได กองละสิบ มาสิสี่ซอยเนี่ยกองหนึง เอากองหนึง
เอาจะกล้อง
เออเอากองหนึง
เอาตัวใดตัวนี้นะ
นี่เนี่ย
ได้เขียดแล้วอยากได้เขียดแล้ว
อืม แล้วก็แบบ
เก้าพันเขียด เก้าพันเขียด
อย่าไปสามสิบห้าก็ได้ เอาบอก บ่แม่นกบ
<laughs> เขียดก็มีกบก็มี
เขียดดิค่ะ ครั้งละเช้าเขียดเขียดหน้าเช้าพัน เช้าพัน ได้แต่เช้าขายได้แต่เช้านี่บักลายๆหนึ่งยาย เหมือนมันชิน้อย อย่าลืมนะไปคุยชิมงานอะไรไป เอาบอย แน่ก็พอกัน ลุก ลงตัวนี้บ่ได้แล้ว
อ่ะพี่น้องไปเอากะสิได้เดินทางต่ออีกพี่น้อง ได้บักเขียบพี่น้อง ก็ได้กินไปน้ำทางเนาะ